เอาทหารการงานเก่งขัดขั้นจะเอาตำรวจต้องตรวจงานดูขั้นจะเอาพ่อผู้ในข้ามจาข้ามจาขั้นเอาผัวพ่อข้ามันกินกันลำไร ขั้นเอาผัวพ่อให้เจ้าสีดำคือกาเดละนาง ขั้นเอาผัวพ่อหน้าเจ้าสีคือค่อยตู้ยามแดดพอได้อยู่มาแขนกูอยู่ห้องหำละมาเอาสา มาเอาสา มาเอาสามาเอาเงินสักกันหมอแค้น ครับผมโอ้อันนี้แม่ยาหมอลำโอ้ยขอบคุณขอบคุณเอ้ยแม่ยาเอากระไดเอ้ยจะมันใจดีแต่ว่าเหลืออีกนักดนตรีสองคนนะยา ครับผมมันอยู่ดีไม่แห้งเด้อผู้เอาเงินมาให้กระไดเทหวยเลยลอตเตอรี่สุโคนสุคน ละมาเอาสามาเอาผัวหมอลำเจ้าหยกสุขสมบูรณ์กูกี่กีดาทั้งปากทองก่อนลำทั้งเอวโกยขึ้นนำอยู่บัม บัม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  โอ้ย มาหอนไตแม่มันแดดนอ โอ้ยเนี่ยเปียกแล้วเนี่ยเปียกกับเปียกเราจะว่าสิขึ้นเกียร์อยู่ส่งเบิ่งเนี่ย ความเข้มไหลหมอลำก็ได้ ละแม่นว่าน้อน้อยกับคนเกิดมานี่จังแม่นมันยากปากกะยากพ่อปากยากอยู่ยากกินยังกะปินลิ้นลิ้นลบถิ่นลบไปจักเอายังมาใส่นี่จะแม่นยากหลายน้ำมาทงน้ำลายสูบยาเกี่ยวมาพอจับเอาจับปากจับของจับหูได้พันเอาเหล่าโทมาลิ้นลงใส่น้อยพันเอาต้มไก่ป้อนเข้ามาหาบ่จักสิ่งจักหาตับไปใส่ยอป้อนใส่ปากโจโบน้ำต้มน้ำแกงบ่ได้สลามีแห้งบ่ได้พักได้ปอนจักเอายังมาป้อนนี่จะแม่นยากหลายน้อยผัดทองไม้ไม้รอยลังน้อยตุยน้อยพันเอ้ยหัวขืนเบิดแห้งกินบะอื้อบะแกงกินแกงกินตรงกินของบ้านของสมยากมีนอมันโอ้น้ำดังนี่ก็ยากโอ้ดังยากดมยากสูดดมแนวเหม็นแนวบูดบ่ไหวเด้อมันจะแม่นยากเอาจากจริงจริงความโอ้น้อยผันเศร้าบูบูไผ่มาคือผมคือกินหอมกะดมกินเหม็นกะสร้างดมไปเบิดสูนยานดอกไม่ดอกผามีแต่ดังเที่ยวหาดมดูเกินยากดมน้ำโคน้ำปากไม่หุยกุยเข้ามาดมเกมผู้สาวมีแห้งไข่เนอยากกะดังแม่มันดอกโนดังโอ้น้ำหูนี่ก็ยากน้ำฟังเสียงหน่อยเสียงใหญ่เสียงเป็ดเสียงไก่เสียงห้องเสียงคังฟังเสียงรถเสียงล่างยากไปบ่จอกเสียงปอกปอกโปกโปกวือวือโอ้น้ำมือนี่ก็ยากพ่อมือยากทำยากลูกน้อยจกยามาสู่น้อยลูกน้อยเก่าจังกะเป็นเมาเมาน้อยกับน้อยคันน้อยจับนี่ใบนั่นน้อยยกน้อยโยจะแม่นยากไรน้อน้อยโยน้อยยืนมันยากกลัวแนวอื่นน้อยพับน้อยพื้อเลยมีตั้งแต่มือน้อยพันน้อยกูน้อยผ่านดื่มนึกพลังทันอยู่น้อยสอนน้อยโจกน้อยผ่านมาใบนมโบมีน้ำเดพัน เกินหลังน้อยากแม่เกินยากเกินซาเข้าน้ำตานี่ก็ยากพ่อตายากดูยากซองดูน้ำหูน้ำปองน้ำสองน้ำเจดูป่าดูแม่ดูบอนดูหงดูแนวคือแนวนุ่งของเงินของสารของจักของสารนี่ก็บุญกาตาจังแม่นยากใจหาเทนอตาเอ้ยคักละนอตาเอ้ยยากลายนอเจ้าดูน้ำสังน้ำเข้าไปน้ำละบังน้ำคือหนังสือของนั้นดูสั่นของเงาทั้งดูขาวทั้งดูเล็บไปดูละดังดูดังดูสตางออกใส่ดูได้สู่แนวดูน้ำขวดดูน้ำแก้วดูแก้วดูตามดูทองคำละม้อยหินเครื่องบินถึงป่าแต่ตาทั้งสิ้นดูไปละยากใจดูทั้งให้แลกหมดมาทอดหน่วยหน่อยพันยากเอาสาวาสั้นเกินโอไว้สูเป็นผู้ดูผู้เล่ยากลายไปก้าวดูผู้สาวผู้เสเดียวคงคงคงดูบอลเป็นบอลลุงหัวขันไอกายบ้านดูวันดูสวนมันยากเกิดครบถ้วนกวงงูสัพปีดูนมดูมีมันตาหลีกำเมาน้ำตีนนี่ปัญญาไหลซ้ำยากไปยากมายากไปให้ไปหน้ายากเกิดปล่อยปล่อยพอจับตีจับปล่อยตัวไม่ตัวหินรถมีต่ำเตี้ยดินเหยียบน้ำเหยียบในเหยียบกี่เปียดกี่ไก่กี่หมูกี่หมาหรือว่าพันละนาเหยียบแก้วเหยียบขวดพอจับเหยียบคือพลังจับปวดยากอยู่เป็นคนน้อยปัญญาขี่คนเต็มติ่งเฟิงเสิงบาดคมมาจิตมึงเกินยากเกินซาโตน้ำทานี่ก็ยากนอตาโตน้ำเขานี่ก็ยากพ่อเขายากปะตุบาดเขาบาดดอกบาดทานเขาอยากจัดการใบทรงใบทามันยากบนนี้ละหัวเข่าหัวขายามพระบาทวันนาคมเงยนั่นดอกโอ้น้ำสอกนี่ก็ยากพอศอกบอกไว้เด้อมันเวลาเขาเตรียมฟันเตรียมซกเตรียมต่อยมันนี่ก็ต้องได้ซอยหันยิงยิงทั้งสองบาดผมมาตึกต้องยากเปิดศูนย์ยางบ่มีแนวสีบางจากนี่จากยามตะกะเปลี่ยนผู้ถามตะกะเปลี่ยนผู้ส่องมือนี่ก็เปลี่ยนผู้จ้องตะกะเปลี่ยนผู้ดมตาก็เปลี่ยนผู้อุ้มแขนก็เปลี่ยนผู้กอดผู้เฮาเปลี่ยนผู้ตอดผู้หมดผู้ซี่เฮ็ดให้เจ้าที่ทางกลางอ่างลาง แม่นว่าบ่ได้กันอีละเจ้าเอาผู้ลำดีสวัสดีพี่น้องผู้ที่นั่งฟังละพอกมารับบุญหวังอันบันที่มีหมอลำหมอลองจะลองบุญคุณพอเพ่งฟังพอใส่ได้ในเรื่องลำนัตตาพุทนีละเปลี่ยนผู้คำลำสวยงานบุญพอสถายินดีเพื่อนเปลี่ยนคนจางหมอลำเตรียมพร้อมผู้ใครไหวเต็งนักสันเด็งต่อสู่วันนี้แม่นคง10 นิ้วขอกราบกงคารวะทั้งมวลนัตตาพ้นดื้อขับสื่อจริงจำไปยังเป็นหมอไว้รุ่นไว้เรียนขึ้นไม่มูที่สีบอกไปน้องป่าบ่อนเนาน้องนาคำนั้นเจ้านามสื่อตามบนอำเภอเมืองอูตอนนี้บ่อนคนเอาอย่างยังเป็นหมอลำประสบการณ์ยังก่อนโอ้พื้นบทดีก่อนนึงก็พอใส่ได้บ่มีลาตังถอยนัตตาคนนี้เป็นหมอลำน้อยแต่ใจใหญ่เอาบาคุณแม่สว่างที่เปิดเป็นผู้บาผู้สอนมาก่อนประชันลำเกี่ยวประวัติเพียงพื้นเก่าเอาให้ซุ้มผู้เฒ่าเรียกมาก็ห่วงนอนสอนบาทลำสอนบาทก่อนบาทพาหงเอินบาทลำเพียงลำพื้นว่าพอไปได้ ลำสินใส่หรือมาลำนักว่ามโนลาเท่ากำทั้งไฟโลกคือทำในว่าพ่อใส่ได้บ่มีลาทำคนแม่สมังกีเพิ่นเป็นผู้คนทางไฟตันลาหมอพ้นเป็นคนเลี้ยงทองจำลำก่อนเมืองอุดรทางพายน้องไอเดี๋ยวข่าวซากันโลกคืนเดี๋ยวกับฟังโคงนัตตาพ้นนี่เป็นหมอลำน้อยแต่เก่งที่ได้เพียรพ่อปานกับพี่หากเป็นไฟลงยำพอได้ลำกับสนอหรือถ้าใครอยากลองดีชาให้ลองยำเบิ่งเน่เบิ่งเนี่ยพี่ขี้หนูน้อยน้อยเพชรจ้อยสื่อหนูลองดูใครอยากเจอทีเด็ด ลองดูใครอยากเจอทีเด็ดพี่ขี้หนูเม็ดเล็กแสบเข้าถึงสวงถึงตัวเล็กแต่หัวใจใหญ่หลวงแสบเข้าไปถึงสวงพริกน้อยลองดู ลองดูใครอยากเจอของแข็ง ลองดูใครอยากเจอของแข็งพริกตัวน้อยแข็งแรงถ้าไม่เชื่อเธอลองของแนวนี้บ่ลองดูบ่เห็นตอนบ่เห็นบ่สิได้แนวแก่บ่เปลี่ยนพวกสักท่าเพื่อนจังได้เรียกเพียนเอาแต่อยากเด็ดเด็ดมันสิเพชรดื้อเข้มจงฟังใจบางอยากดื้อพออยากจะเสียเงินจ้างเงินไปถิ่มเป่าเอามาลำโมกุ้งเงินจ้างเพิ่นเสียนี่ละลูกไก่เตี้ยที่บ่มีถอยน้อยก็มีปัญญาแม่ผู้สอนไว้เป่าเลี้ยงใจเคยสู่นักเอาสู่ต่อผมนี่เป็นคำพระพ่อแม่ป้าพระขาที่ใหญ่เอี่ยมโอเดียวบ้านสนากาสนอเลี้ยงเกี้ยวเลี้ยงเกี้ยวจังได้ท่องตอนลำน้ำอาจารย์สว่างจีผู้สอนลำดองผมเนเล่าในห้องว่าคำเดิมเนน้องนะคำเพียงแค่ตำบลนั้นคือเอาตำบลนั้นคืออา ช่วงนี้อากาศหนาวจังหน่อยเด้อแม่เด้อ อากาศหนาวจังไหนหนามันที่มาแจกกันออกกัน เอาเจ้าจะกันว่าแค่